สวัสดีครับ ราคาทองคำนะครับปรับตัว rebound ขึ้นนะครับหลังจากที่ทดสอบแนวรับนะครับ หนึ่งพันสองร้อย แล้วไม่ผ่านนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยยังคงได้รับแรงกดดันเดิมนะครับหลังจากที่รองประธานของเฟดนะครับและประธานเฟดเองนะครับเจ้าป้าเจเน็ตเยเลนเนี่ยออกมากดดันนะครับบอกว่าครึ่งปีหลังมีโอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ยแต่ไม่ได้หมายความว่ามิถุนาจะขึ้นดอกเบี้ยนะครับตลาดกำลังตีความไปเองนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอนะครับมิถุนาเดือนหน้านะครับว่าเฟดจะขึ้นหรือไม่ขึ้นดอกเบี้ยเกมของอาทิตย์นี้อยู่ที่ Non-Farm นะครับวันศุกร์นะครับว่าตัวเลขจะดีหรือไม่ดีตัวเลขดีทองร่วงต่อนะครับถ้าตัวเลขออกมาไม่ดีอาจจะมีโอกาส rebound เพราะฉะนั้นยังคงกลยุทธ์เดิมนะครับช่วงนี้สั้นมากๆนะครับลงลึกๆถึงแนวรับ หนึ่งพันสองร้อย ซื้อนะครับจุดนี้วันนี้นะครับล่าสุดอยู่ หนึ่งพันสองร้อยสิบสี่ นะครับไม่ใช่จุดซื้อนะครับที่ซื้อมาก่อนหน้านี้ค่อยทยอยนะครับช่วงนี้ทยอยถือเงินสดนะครับอ่อนตัวลงมาถ้ายังไม่หลุด หนึ่งพันสองร้อย เข้าเก็บได้ rebound ขึ้นมาตัดกำไรถือเงินสดเช่นเดิม พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ